สบายดียามค่ำพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีแดดเนาะ เมื่อวานพากันเฮ็ดตั้งแต่ บ่ายโมง กว่าหาสองโมงกว่าพี่น้องแล้วก็ไปส่งของอยู่ ตลาดนัดลงไทยมื้อนี้สามโมงกว่าแล้วพี่น้อง สามโมงสี่สิบห้า กราบสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพ่อๆกันคือเก่าพี่น้อง ช่องเจ้ สายแดกพี่น้องจ้าจะได้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่พอได้มีแฮงสู้ต่อไปเบิ่งแยงครอบครัวต่อไป เบิ่งมาจนแม่ตายพ่อตายพี่น้องเอ้ยครอบครัวนี่ เมื่อยกับชีวิตอื้อ โถ่ น้องกระทินน้องแคทพ่อไก่ทอง เพิ่นคือเพิ่นมีเครื่องตัดหญ้าเนาะเครื่องตัดหญ้าของเราน่ะตายแล้วบ่ได้ไปซ่อมพี่น้องเอ้ย ซื้อตะกี้น่ะเท่าใดสองพันแปด เดี๋ยวนี้อันของพ่อไก่ทองน่ะพันกว่าบาทนะพี่น้องแต่ว่า คันสิซื้อก็เอ้ย บ่ซื้อดอกว่ะ พอเขาซื้อตัดข้าวหวานเขาเด้พังเบิ่งปีหน้าพี่น้อง พอพอที่แท็กว่าสิหว่านเอาเด้ โดย
ไอ้หันดูนี่ไง อีกว่าโวย
อย่าเฮ็ดแต่เฒ่าเด้อบัดเด้อคันเฮ็ดน่ะกูตีเจ็บ อย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ ถูหญ้าปลาลุงก่อนเร็วๆเออสั่นแหละ เจ้านายก็หัวถือกเหลี่ยม บ่ได้อยู่กับบักอันนี้พี่น้องเอ้ย มันเอาที่เพอเลย มือน่ะก็ค้อนตอกงัว ใส่งอนต่อเฮา มือฟาดก้อนหินนั่น ใหญ่เติบถือกสวงไข่แต่บ่ถือกหน้าจอมือถือนี่พี่น้องเออทิ้ง เกี้ยงคันทนากับคันตัดนะพี่น้อง คันตัดกับเกี่ยวนะเกี้ยง คันทนาเฮาบ่เคยหกดอกเนาะ เพราะว่าตัดทุกปีเกี่ยวทุกปี พอเพิ่นเกี่ยวให้ เช้าแลงเช้าแลงงัวก็ได้ โอ้ย ขี่โลแล้วเด้กูย่านอันซุ่มปีนลงให้ได้เนาะ โอ้
หมอกวดสองพันเลย ของเฮาหากะสุดพันเดียวหมอสุดสองพัน
สิอวยก็บ่อวยจังจังฮุบขึ้น โอ้ ความขี่ ความขี่โลพี่น้องลอยลอยลอยมึงถ่าเบิ่งมันสิตีลังกาลอย เอา <laughs> พี่เอาไปพุ่นพุ่นเอาไปพุ่นอันนี้นะมันสิปีนแล้วทั้งหน้านี่อยู่นี่อยู่ไปจังซี่นี่ นี่
หมอสุดสองคันแล้วหมอนี่
เราจะคันละตัดนะคันเดียวนี้
สามทั้งในร้อยเด้ คันเดียวอัน
ตัด อืม โอ้ยโอ้ยขวม ขวม
มา บ่ความได้
ขวมลงเขากูหาพอแห้ง อะไรพอมึงแล้วมาหุบนะแม่ แน่แถวนี้คือประกวดล่ะ ทั้งลุ่มมันนี่ ดกลีล้อหยาก็ได้ โอ้กูลุดโอ้ โอ้ยลมคุ้ม
แม่หมอคือบอกเอาลงมา
สวัสดีปะลุงละ เอิ้นพ่อมึงเต้ กวดเอามันเบิดเอาลูกเด้อเสียดายเด้ รวมบักสั้นก็ได้ ชุมกูสิหัก เพิ่นปั๊มเอาขึ้นรถไถเพิ่นเลย สีชีวิตแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวสิมีหยัง เอฟ ซี ว่าบ่แม่น เอฟ ซี ดอกเพิ่นเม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 ่นแบบบ่พอใจที่เฮาเลาะหั้นหาถ่ายหันถ่ายนี่ถ่ายเอาแต่ครอบครัวเจ้าของน่ะบ่เห็นบ่ครอบครอบครัวนั่นครอบครัวนี้น่ะเปรียบเทียบนะพี่น้องมามีบ่าวดาวเขาบ่เห็นไปไสพันเฮาถ่ายเอาแต่ครอบครัวเฮาน่ะบ่มีไผเบิ่งนะเบิดมื้อพันปลายวิว <laughs> พันปลายวิวความคิดโอ้บ่เว้าดีกว่ามันบ่เว้าคันปากยิกๆๆอยู่ปากมาสิแม่มันนี่ฉันบ่เว้าเพราะอยากเว้าคันปากยิกๆๆๆๆอืมคันแม่ย่างขึ้นก็ขึ้นนำอันนี้ก็ได้ไปไปเอามาลงน้ำลงไป
มันลงมาแล้ว
แม่มึงสิบ่ตีบ่
ลูกสาวกำลังฮุบใส่สุ่มพี่น้องยู่ขึ้นมาเด้อมันฮุบเด้อมันยู่บ่ได้เด้อมันหนัก
บ่ใส่กระสอบบ่ซะ
ใส่สุ่มก็มาใส่อยู่ที่ก็ได้ใส่สุ่มมันได้หลายเด้อเฮ้ยมันผัดยู่ง่ายมันบ่ได้แบกใส่กระสอบเพิ่นเพิ่นตีกระสอบอีกตีนยันกระสอบอีกโหมันยู่ไปแล้ว
ไปไป
สิสี่โมงแล้วนะพี่น้องเอ้ยเจ้าดอกจำปาให้กลับมาฮักเจ้าของเจ้าสิเทหรือใส่สอบไว้เพื่อมื้ออื่นมันเหี่ยวได้ใช้สอบนะเอ้ยสอบอีตวนเอาเมื่อขอพันเมื่อเอาอย่าเฮ็ดมันสิถึกหน้าผากอย่าเฮ็ดไปน้ำเฒ่าพวก
พี่พี่กระสอบกระสอบ
โอ้ยโอ้ยกูยันอีแคทตีเด้
กระสอบมานะมาในตารางนี่
ตารางตูบนี่
เออมันเก่งอยู่แล้วบุคำเนอะมามาไว้
อืมอืมอืมสิไปหุบหญ้าซอยเท้านะพี่น้องอืม อืมหน่อไม้กำลังพ่นเฮ้ยอ้า
ลายก็กินบ่แซ่บ
หลายหน่อเลยเฮ้ยกำลังเป็น อ้าสี่หน่อ งัวและสิกัดพ่อมึงแน่กัดแล้วบ่บ่ทันสุด สี่หน่อพี่น้องนี่หน่อหนึ่ง
ไม่เหรอ
นี่
เห็ดไม่เจอ
หาหน่ออ้า
เห็ดโบจัด
กำลังขึ้น
โบจัดกินแล้วเห็ด โบจัดกิน
โบกัดกิน โบกัดกินในอ่อนๆนะเฮ้ย อ่อนๆวะ มาจับกระสอบน้ำเถาพี่นายไว้ ไก่เดี๋ยวไปฮักนะฮะมาจับกระสอบน้ำเถาพี่
สำบายดีพี่น้อง พอไก่น้อยมาตัดหญ้า ให้ตัดคุมื้อนะจนเบิด
เออเดี๋ยวมันกระป๋อง
เออให้มันตัดไปคุมื้อ หมดแล้วก็ส่งมาแต่หน้าเดือนเก้า
ซุ่มหนึ่งได้สองสอบบ่เฮ้ย ได้บ่สองสอบ
อืมชอบเดียว
สอบเดียว
ชอบ
สอบปลาย น่าก็เห็นหน้าแดดมานี่พี่น้องแต่ว่าพ้น ตกปกเปกปกเปกอยู่ตรงนั้นนี่ก็ได้ ทั้งนี้บ่ได้เอาอันนั้นมาใส่พี่น้องจ้าถุงยางเนาะ แต่ว่าสาดคือกันแต่บ่ไหลแห้งทอทั้งห้องนอนหั่น
ยังว่า กายเฮ็ดหยัง
เราจะเอาถุงยางมาตีอัดใส่ทางใต้คำเบิ่งมันเบิ่งซะก่อนคำมันสาดแห้งอย่างตีอัด
เด้อ เขายาให้เขายาไปเด้อ ตัดหลายๆก็ บ่ได้กินแซ่บ
ข้อยสิไปปล่อยมันออกมาเด้อ รำคาญห้องอยู่โอ้โอ้ ปล่อยงูออกมากินหญ้าก่อนพี่น้อง อิหยังคือเบียนไปทางพุ่น เอาเขามาเนี่ยมันถือแดดนะเฮ้ยสอบมันนะ ได้สองสอบก็สุ่มกับอัน เครื่องสอบเนาะ สองสอบมาแหละเรือหันนั้นมันอยู่ในสุ่ม
ลบ
โอ้
<laughs>
หายแล้วนะ
มันหายนะหน้ากูบ่ได้เห็นหยังกระสากตายบึ้มๆเขา ข้าเหงาม่วงออกมาบ่ได้หายกะกาก เจอเขาดึงหูเจ้า คนสัว โอ้สามสิกินหญ้าอ่อนๆ กายเลขสิออกยังบอกในมื้อแลงสิซื้อเลขนี่ ถามดูหน่อย
ไกลมาแล้วเลขเอายัง
<laughs> ทุ่งทุ่ง ทุ่งกี่แม่มึงยัง มันสิออกยังเลขนะ โอ้ มากอกหิเธอกูหน้าถินมันจักบอดคักๆมึงดู